วันนี้นะครับ เราจะมากันที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตึกห้านะครับ ตึกวิศวะ ที่มีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ค่อยจะสู้ดีนัก วันนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันว่า จริงๆแล้วมันมีพลังงานอะไรซ่อนอยู่ หรือเปล่า นี่เป็น ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ เราสังเกตได้ว่าจะมี พลังงานบางอย่าง หลายๆคนอาจเคยได้ยินตำนานอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับลิฟต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังจะถูกปรับปรุงนะครับ ตัวนี้ก็ ลองมาดูกันเลยกดนะ ถามว่าเปิดมาจะเจออะไรไหม ยังไม่รู้ เดี๋ยวหันหลัง มาชั้นสองนะครับ ชั้นหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชั้นสองมีอะไร ตรงนี้นะครับก็ปกติตอนกลางวันก็จะเป็น บาร์นะครับ ตอนกลางคืนใครเหงาๆก็ ลองมานั่งดูนะครับ เผื่อจะได้เพื่อน มา นั่งเล่นด้วย ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกได้ถึง พลังงานบางอย่าง รอบๆตัว แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ ยังไม่ค่อยมีใครมากันในตอนกลางคืนนะครับ เป็นริมสระน้ำนะครับ ซึ่งน้องของเข้นะครับ เยอะ มาก ตอนนี้ได้หายไปอย่างมีเงื่อนงำ นะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าเหตุใด น้องเฮ่หายไปเยอะมาก ไปดูกันนะครับ นี่ครับก็เป็น เกาะกลาง แม่น้ำไม่บ่อน้ำ มีต้นมะพร้าวหนึ่งต้น ที่มี ตำนาน มาอย่างยาวนาน ถามว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นตึกสิบห้านะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตึกใหม่นะครับ แต่ว่า เราก็มา ลองสัมผัสบรรยากาศกันนะครับว่า จะมีพลังงานอะไรหรือเปล่านะครับ ที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่ ในตึกนี้ เปล่าเปลี่ยววังเวงนิดนึง เหมาะแก่การมาเดินเล่นตอนกลางคืน ถามว่า จะเจออะไรไหม เราก็ยังไม่มั่นใจ ตอนนี้สัมผัสได้แล้ว ไปกันเถอะ นี่ อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
สิงอยู่ในกระต่าย
สิงอยู่ในกระต่าย หูไม่มีแล้วด้วย